นี่เรียบร้อยครับ โอกาส <laughs> เนียนมาก สวัสดีครับเพื่อนๆผมเจ้าชายกุ๊ฟนะครับ ก็วันนี้ เป็นวันว่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ออนก็ หลังจากที่ <coughs> กุ๊ฟล่องแพ ตกปลานะครับ ก็คลิปนั้นก็เป็นคลิป บรรยากาศการล่องแพเนาะ แล้วมันก็เป็นรีวิวด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็ ไปดูที่ มุมเนี้ย มุมไหนสักมุมหนึ่งอะ ก็วันนี้นะครับ ก็หลังจากที่กุ๊ฟไปตกปลา ในคลิปนั้นนะครับ เอากุ๊ฟเองดีกว่า แค่กุ๊ฟคนเดียวเนี่ย หมดเบ็ดไปประมาณ ซองหนึ่งอะ เบ็ดมัดตาดซองสีเหลืองอะ ประมาณซองหนึ่ง แล้วก็ตะกั่ว หมดเลย เพราะว่า พวกเราไปตกหน้าดินกันนะ ลูกค้าเขา อยากได้ ปลาหน้าดิน ก็เลยไปตกหน้าดินกัน ทีนี้กุ๊ฟก็เลยพาลูกค้าเนี่ย ไปที่ก่ำนะครับ ทั้งก่ำทั้ง ช่องวางโขวางท่อนะครับ เพื่อที่ว่ามันคือบ้านปลาไง แล้วชาวบ้านเขาจะมางมกันถูกปะเราก็เลยไปตีเบ็ด และอันนี้ไอ้เบ็ดของเราเนี่ย บางช็อต เขาบอกว่า <coughs> อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ นั่นแหละเราก็เลยตีเข้าไป มันเลยไปโดนช่องโขนะ ช่องโขคือ โขซีเมนต์อะแต่เขาผ่าครึ่ง เวลาวางเขาจะวางให้มันโค้งแค่ครึ่งเดียว วางโค้ง วางโค้ง วางโค้งอย่างเงี้ย แล้วเบ็ดเราก็ไปเกี่ยว ติดกันยับนะครับ แค่กรุ๊ปคนเดียวเนี่ย หมดไปซองหนึ่ง ถ้าเกิดรวมทั้งทุกคนในแพ <coughs> ก็น่าจะหมดกล่องหนึ่ง <laughs> เพราะว่าติดทุกคนเลย ยิ่งหมายที่3หมายที่4นะ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด แต่ว่ากูไม่ได้ถ่ายหรอก เพราะว่ามันเป็นช็อตที่มันติดเปลือกโลกอ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย วันนี้ กุ๊บก็เลยจะมาทำคลิป หลอมตะกั่ว ก็เลยแบบว่าตะกั่วหมด แล้วก็ไม่อยากออกไปซื้อนะฮะ วันนี้กุ๊บก็เลยจะมาหลอมเอง โดยที่ กุ๊บใช้ตะกั่วเก่านะครับ ก็เพิ่งไปสรรหามานะตะกั่วเก่าเลย ก็คือเป็นตะกั่วที่ เมื่อก่อนเนี่ย พ่อกุ๊บเขาไปวางรอบน้ำลึกนะครับ แล้วรอบน้ำลึกเนี่ย เขาจะถ่วงตะกั่วที่สายสะดึงคือที่ดึงรอบขึ้นมา เนี่ยเขาจะถ่วงแบบนี้ ตีตะกั่วเข้ากับเชือกแบบนี้เห็นปะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
ไข่ไข่ไข่อะ ไข่มาย่างไข่
ประมาณนี้เห็นไหม แล้วกูก็ไปตัด
หนีแสดงอะไร
เอาตะกั่วเข้ามาแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม ตีกับรอบอะไรอย่างเงี้ย ตีกับรอบแล้วอันนี้มันก็เป็นเหล็ก เป็นลวดอ่ะ เป็นลวด กูก็จะเอาพวกนี้มาหลอมนะครับก็ได้เยอะอยู่อ่ะ หลายลูกอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น เมื่อก่อนพ่อกูก็วางอวนปลากระเบนนะครับแล้วก็นี่คือ ตะกั่วของอวนปลากระเบนจะเป็นลักษณะนี้ คือใหญ่อะรูเบลเลอร์เลย นะ เห็นปะ เห็นดวงตาเลย ก็จะประมาณนี้ ที่จริงๆมันเลอะนะครับกูล้างไปรอบนึงแล้วไม่รู้จะล้างเพื่ออะไรยังไงก็หลอมอยู่ดี อันนี้คือหัวใจหลักของเราที่เราต้องมีนะครับวันนี้อ่ะมาพูดอุปกรณ์เลย อันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องมีแต่ว่า ไอ้ที่ติดๆอย่างเงี้ย กูจะแยกหลอมนะครับ กูจะหลอมแบบที่มันสะอาดสะอาดก่อนอย่างเช่นนี้ ประมาณนี้เห็นไหม
อะไรนะ
มันไม่โฟกัสหรอก ก็จะแยกหลอมนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องมี สิ่งที่สอง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออ้อยนะครับ เวลาเราหลอมเสร็จเราจะได้มีอะไรกินนะฮะ ก็ นี่ครับเวลาระหว่างเราหลอมนะครับรอไฟอะไรมาแล้วก็ เอาอ้อยมาปอกกินก่อนนะฮะ เล่นคนเดียวมันไม่มีคนห้ามไง เนี่ยแหละวิถี ของยูทูบเบอร์คนเดียว มันน่าน้อยใจมันไม่มีคนถ่ายด้วย หยอกหยอกหยอก คือจริงๆอ่ะ เรากูจะใช้ไม้นะครับไม้ <coughs> ทั่วไปอ่ะไม้ มะม่วงไม้มะยงชิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหลายากกูก็เลยใช้อ้อย เพื่อที่เราจะเหลาเห็นไหม เหลาเพื่ออะไร <coughs> เหลาเพื่อที่เราจะแทงทำแบบ นะฮะ เราแทงทำแบบ เพราะว่า บ้านงบน้อยไง ไม่มีตังค์ซื้อแบบอันนึง600 700โอ้ยดราม่าหาเลย ก็เนี่ยครับเราก็เหลาเมื่อกี้ก็นั่งเหลาไปเรื่อยนะครับก็เหลาเงี้ย เหลาจนกว่า เราจะได้ไซส์ที่ต้องการนะครับแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยดู ทำไมมึงเหลาใหญ่จังวะ เราต้องเหลาเผื่อนะครับและเดี๋ยวพอหลอมมามันจะได้พอดีกับที่เรา
ไปมึงเข่าตาม
อยากได้นะครับก็ ของกูก็ประมาณเนี้ย มาเท่านิ้วเลย แต่ว่าเวลาหลอมมามันจะเล็กกว่านิ้ว พอสมควรอะ แต่ว่ากูจะหลอมตะกั่วใหญ่นะ กูจะไปตีน้ำที่มันน้ำลึกแล้วก็ไปตีข้างร่องอะน้ำมันเชี่ยวตะกั่วเล็กเอาไม่อยู่นะครับลองแล้ว ตะกั่วปิวเลย ก็เลยจะ เอาใหญ่หน่อยนึง แต่ว่าเวลาหลอมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ประมาณ 10-15% ประมาณนั้น ส่วนขนาดอันเนี้ยเพื่อนๆ เลือกเองเลยนะไม่ต้องมาทำตามกรุ๊ปนะครับ เลือกว่าอยากได้เล็กอยากได้ใหญ่ได้หมด นะ สิ่งต่อมาคือ ก้านมะพร้าวนะครับ ทางไม่ใช่ทางก้านนะถูกแล้วก้านมะพร้าว เอาขนาดที่มันใหญ่หน่อยนึงมา ให้มันใหญ่หน่อยนึง เพื่อที่เราจะมาทำ แกนรูอะรูตรงกลาง รูใส่สายเอ็นอะ ใช้อันนี้ อันนี้คือเป็นวิถีชาวบ้านจริงๆเลยนะอันนี้คือพ่อกูเป็นคน พ่อเขาสอนกูทำตั้งแต่กูเพิ่งเริ่มตกปลา เพราะเมื่อก่อน ร้านขายอุปกรณ์ตกปลามันไม่ได้มีเยอะแล้วก็ร้านแต่ละร้านก็ไม่ได้มีตะกั่วขายกับทุกร้านนะครับจะมีก็คือร้านพวกขายส่งอวนขายส่ง ลวดที่ทำอุปกรณ์ตกอุปกรณ์ประมงถึงจะมี ก็เลยต้องมาทำเองและนี่ก็ เป็นเทคนิคพื้นๆเลย นะที่ต้องมีก็คือก้าน มะพร้าว สิ่งต่อไป ใบตองนะครับ เอามาห่อตะกั่ว เอาไปหมก เอาไม่ใช่อีก เนี่ยมันเล่นคนเดียวอ่ะ นี่ เราจะ ม้วนเป็นกลวย นะฮะ ก็ม้วนเป็นกลวยอ่ะ ม้วนเป็นกลวยประมาณนี้เนี่ย มา เนี่ยอยากได้ตะกั่วยาวก็ได้ อยากได้ตะกั่วใหญ่ ก็ได้ มา มันขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราจะออกแบบขนาดไหนอย่างอันนี้อะ ฟึบ ตรงปลายมันจะแหลมหน่อยเราสามารถเล็มเดี๋ยวค่อยเล็มตอนที่เรามาทำทีหลัง มันจะอยู่ประมาณนี้ เวลา
เองก็แค่เอง
ไอ้เงี้ยเดี๋ยวเวลา ทำแบบเราจะมองออกเองนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็คือเอามาทำกลวยนะฮะ เอามาทำกลวยตอนที่เราหลอม แล้วก็สิ่งต่อไป ตะกั่วแล้ว ก้านมะพร้าวแล้ว อ้อยแล้วไอ้นี่แล้ว สิ่งต่อไปก็คือ กระบวยกูใช้กระบวยเป็นกระบวยเก่านะครับอันนี้คือเอาไว้กดปูเอาไว้ช้อนปูเวลาเรามัดปูนะครับกูเลยใช้อันนี้ไม่รู้จะทะลุหรือเปล่า เพราะว่า เมื่อก่อนที่พ่อทำให้พ่อเขาจะใช้กระป๋องปลากระป๋องหรือว่ากระป๋องอะไรวะ เนี่ยไอ้พวกกระป๋องนั่นเนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องเหลาปาก ไม่งั้นเวลาเทมันจะติดขอบอะไอ้ขอบที่เราดึงฝาแล้วอะ อันนี้เราก็ใช้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามายืดปากให้มันเป็น โอ้โหสนิมออกเลย เนี่ยให้มันเป็นที่รอยเทเห็นไหม เวลาเราเทเราก็เทลงรูพอดี สิ่งต่อไปก็คือน้ำ เอามาขันหนึ่งไม่เห็นหรอก อุ้ยหกเลย แล้วก็ ที่เหลือก็จะลงแบบแล้ว วันนี้กูจะมาทำแบบ3แบบนะครับก็คือแบบนี้ ใช้ทรายเป็นแบบนะฮะ ใช้ดินเป็นแบบ และวิธีที่3ก็คือ ดั้งเดิม เลยตั้งแต่ที่พ่อสอนก็คือเขาจะขุดดินเลย เดี๋ยวให้ดู อาจจะมืดหน่อยนะครับก็เนี่ยเห็นไหมเป็นหลุมนี้เลย วิธีขุดของกุ๊บเนี่ยอันนี้พวกนี้มันเป็นดินแข็ง กุ๊บจะใช้ตะปูนำอ่ะแล้วก็ใช้นี่เจาะ แล้วเวลาเราออกเราก็ใช้ด้ามช้อนเนี่ยเขี่ยออก ประมาณนี้ โอเคครับก็เดี๋ยว กุ๊บจ้า ก่อไฟก่อนนะครับเพื่อที่จะ เอาตะกั่วหลอม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง iKRUFF KT ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟติด พร้อมหลอม เดี๋ยวเรามาเจอกัน ไปครับกดไลค์ โอเคเพื่อนๆครับก็ระหว่างที่ รอไฟติดนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำแบบอันนี้ไว้ก่อน โดยการที่เราจะ เอาน้ำราดไปก่อน ให้มัน ชื้นๆเย็นๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ซึม ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้อันนึง อันนี้จะ ทำแบบยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นอะไรวะ ผสมกากมะพร้าวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เนี่ยเลย แทงลงไป ตรงๆเนอะ อยากได้ลึกขนาดไหนก็แล้วแต่เลย กูก็ประมาณนี้ โอเค2อันพอ โอเคครับก็นี่ มามีรู2รูนะฮะ โอ้ยไฟติดแล้ว ก็จะประมาณนี้ รูก็ ลึกอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ทำเผื่อไว้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เดี๋ยวเราก็หลอมใหม่ง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวกูจะ ขดใบตองแป๊บนึงเดี๋ยวมาให้ดูก็นี่นะครับวิธีการขดใบตอง แล้วแค่ ม้วนปกติเลยทำเป็นกลวยอ่ะ เนี่ยแค่นี้ แล้วเราก็แหย่ลงไปในรู บับเขาให้แค่นี้เอง โอ้ยจะมุดไปไหนเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้แสกไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมก็ขดไปอย่างนี้เลย เนี่ยลงไปในรูลงไปในรูอันนี้เอามันกลางดีกว่า อันนี้ย้าย ประมาณนี้ อันนี้กูจะปล่อยไว้นะครับอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ใบตองมันจะ ได้ไหมก็อาจจะเลอะๆหน่อย ประมาณนี้แล้วก็ เอาไอ้นี่ แทงลงไปตรงกลางเลย อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการคนนะ บางทีก็ไม่ตรงบางทีก็ตรง แทงลงไปเลย มับเขาให้ไม่ตรงเห็นไหม มับเขาให้ไม่ตรง <laughs> มับเขาให้ พอได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ 100% อะ มับเขาให้ ประมาณนี้แล้วกัน มับเขาให้เอ๊ะนี่ตรงเว้ย แต่ว่าเวลาเราเหลาอะเหลาให้มันสูงหน่อยนะตรงเนี้ย เหลาใบเหลาให้สูงหน่อย ไม่งั้นมันจะไหม้ ประมาณนี้ เดี๋ยวมารอดูผลงานนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ พอเห็นอยู่นะ มับเขาให้ กลางแกนเลย เอาไว้ โอเคเดี๋ยวมันเดือดมันร้อนอะไรยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเคเพื่อนๆครับก็อันนี้ก็เป็น เศษมันนะ เราออกก่อน เราจะเอาแต่น้ำนะครับ มาพร้อม เฮ้ย ดู <laughs> สวยเลย อันนี้ล่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะนะครับไปเดี๋ยวเราไปแกะกัน ลงน้ำเลย เฮ้ย แต่มันไม่สวย อันนี้คือไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะ มันจะแบบเป็นปูปูปะหน่อย ทีนี้เราก็ต้องมานั่งดึงละ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ โอ้ยร้อนอยู่นะ ดึงออกแล้ว ใช้ฟันคาบอ่ะ แต่ว่า รูมันต้องแยงหน่อยๆอ่ะนั่นแรกได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ใช้ตะไบตะเบยอะไรลบกัน อันนี้ขอหลอมใหม่นะ มันอีเลเคขะ หรือว่าจะเอาอย่างนี้เลยดีวะ เฟี้ยวดิ อันนี้ออกก่อน นี่นะครับทะลุนะ แต่ว่าเราต้องไปลบ อันนี้ต่อ ทะลุนะ ลื่น ไม่มีสะดุด แต่ว่าอันเนี้ย <laughs> เฮ้ย เอานี้ดีกว่า signature <laughs> มันก็ไม่สวยอ่ะ อันนี้กูกำลังหลอมเพิ่ม หลอมเพิ่มอยู่ โอเคครับเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้อันนึงก่อน หลอดไปเนี่ย นี่เรียบร้อย ฝีมือล้วนๆนะครับ สุดยอดเนียนกริก ว้าว ขอไปแต่งแป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อยครับ โอเค <laughs> เนียนมาก โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้ กุ๊บก็จริงๆก็ยังหลอมอยู่แหละนะครับ ก็ไหนๆก็หลอมแล้ว ก็ทำให้มันทีเดียวเลย ก็นี่นะครับ เรียบร้อยนะ เป็นฟ่อนเลยทีนี้ ตกกันยาวๆอ่ะ ก็ใครมีไอเดีย ในการทำแบบอะไรก็จัดได้นะครับ นี่ แล้วก็ กุ๊บได้หลอมลูกแหลบลูกเล็กไปด้วยนะครับ ลูกเล็ก คลิปนี้ก็จะเป็นแค่ guideline เนาะ ว่าเอ้ย มันทำเองได้นะ ประมาณนี้ก็อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ แรกๆ แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งมันก็ flow ละ เหมือนเซียน แต่ว่า มันคงไม่เนียนเท่ากับแบบหรอกนะครับ ใคร มีงบประมาณซื้อแบบก็ซื้อได้ รู้สึกว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่อะ670มั้ง นะ ต่อแบบนะ แล้วก็ได้ขนาดเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งอะเนาะ ตอนนี้ที่นั่งก้มๆเงยๆคือกำลัง จัดระเบียบสังคมอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนี่ ประมาณนี้ ก็หัวมันก็ยังเยินยังอะไรอยู่นะครับ กูจะไม่ได้ขัด เดี๋ยวกูรอขัดทีเดียวเลย แล้วก็ลูกเล็กนะฮะ ลูกกลาง ประมาณนี้ นี่ที่หลอมมา ใช้งานได้ perfect อยู่ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำวิธีการหลอม ที่กูนำเสนอไป3แบบ แบบดิน แบบทราย แล้วก็แบบหลุม ก็ว่าแบบหลุมอะ work สุด นะครับ แล้วก็แบบทรายรองลงมาแบบดินนี่อย่าทำนะครับ แนะนำว่าอย่าทำเลย มันไวต่อความร้อนอะแล้วมันก็จะเป็นหลุมบุ๊บไปเลย ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ ชอบให้กรุ๊ปทดลองเกี่ยวกับ ทะเลชอบให้กรุ๊ปผลิตไอ้นู่น สั่งไอ้นู่นมารีวิว ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง iKRUFF KT ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว กับคลิปง่ายๆ สวัสดีครับ